รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ งานปั้นเซรามิกเป็นงานที่ประกอบทั้งด้านศาสตร์และศิลป์นะคะ และยังช่วยบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของสถานที่ผลิตงานเซรามิกในแต่ละภูมิภาคได้เป็นอย่างดีค่ะ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ช่วง Focus On สัปดาห์นี้นะคะ ดรเฉลิมชัย พาเราไปพูดคุยกับผู้สอนงานศิลปะด้านการผลิตเซรามิกค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับวันนี้ผมจะชวนคุณไปคุยกับ ผู้บริหารหรือว่าเจ้าของโรงงานเซรามิกแล้วก็เป็นโรงเรียนสอนงาน art ด้านเกี่ยวกับเซรามิกด้วยนะครับที่เขียนสตูดิโอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณให้เกียรติรายการนะครับ
ค่ะ
เซรามิกที่เราผลิตที่เนี่ยนะครับ เราส่งออก
ส่งออกค่ะ
เป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
เป็นหลักเป็นหลัก
ส่วนใหญ่ส่งไปที่ไหนฮะ
ส่งลูกค้าจะเป็น distributor เขาจะไปออกแฟร์ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะลูกค้าจะเป็น
อ๋อโอเค
คนเอางานเราไปออก ซึ่งมันก็จะทั่วโลก
โอเค
เพราะว่าเป็นงานใหญ่
อ่าฮะอ่าฮะ
มันเป็นงาน international gift fair ที่ใหญ่ที่สุด
อ่าฮะครับผม
งานพี่จะเป็น
กว่า
craft เป็นงานปั้นดอกไม้
อ่า
เป็นอะไรที่มันเป็นทำเป็น candle holder กับเป็นสำหรับหยดน้ำหอม
ใช่
เป็นอโรมาพวกนั้นค่ะ
อะไรประมาณเนี้ย คือเราเพราะฉะนั้นที่ผมเห็นจะดูเป็นกลีบ
ใช่
ดอกไม้กลีบใบไม้อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อัน
ขึ้นมือซับแบบ 90%นะคะเพราะว่ามันอยู่ได้เราเป็นโรงงานเล็กแต่เราอยู่ได้เพราะว่างานมันเป็น unique
พอ handmade
ใช่เพราะมันเป็น handmade ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเขาทำกันแล้วไม่มีใครเขามานั่งทำอะไรที่ผลิตได้ช้าๆแบบนี้
ใช่ไหมครับ อ่า อ่าฮะเนี่ยเรียนถามเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยงาน
มันไม่คุ้ม ค่ะ
handmade เนี่ย โอเคจริงๆแล้วมันคุณค่ามันสูงนะแต่มันทำแล้วมันได้น้อยด้านที่สองคือมันหาคนทำยาก
ค่ะ ค่ะ ใช่
เออพี่แก้วแก้ปัญหาอย่างงี้ไงเพราะว่าคนรุ่นใหม่บางคนนะเขาบอกมาไม่ทำอ่ะ
คือกล่าวว่าหมดรุ่นนี้ <laughs> ตายกันทั้งเรื่องของทั้งลูกน้องก็เลิกอะค่ะเพราะว่าลูกของลูกน้องก็ไม่มีใครทำเขาก็อยู่นั่งกันอยู่หน้าคอมหมดแล้วค่ะไม่มีใครมีความอดทนแล้ว
อ๋อ อ๋อ ไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
งาน handmade เนี่ยเวลามันขายอะราคามันดีกว่างาน mass เยอะเลยนะแต่ว่ามันต้องใช้ความทุ่มเทมาก
ค่ะ ใช่หมายถึงว่าตอนขายบุคคลสุดท้ายที่ซื้อนะคะมันก็จะราคาสูงนั่นหมายความว่ามันไปอีกหลายทอดจากโรงงานเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ ใช่ อ๋อเพราะฉะนั้น มันบวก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 ขึ้นไป อุ๊ยอืม
แล้วแบบว่าเขาตรงเขาไปบวกเนี่ยเพราะว่าบ้านเขามันไม่มีแรงงานตรงนี้มันก็จะมาแถบเอเชียเพราะฉะนั้นจากทางเราเนี่ยมันไม่ได้แพงมากหรอก
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อื
แต่ถามว่ามันก็จะมียุคที่ขายดีขายไม่ดีแล้วแต่เศรษฐกิจเพราะว่า
ม อืมฮึ อืมฮึ
สิ่งที่เราเรียนมาที่เราทำมาหากินอยู่เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่5ที่6ใช่ไหมคะสมมติว่าจานชามใช่ถ้าจานชามสวยๆเงี้ยถึงเวลาที่มันไม่มีจะกินน่ะ
ใช่ใช่มันไม่ใช่ปัจจัยสี่ใช่ฮะ อืมอืมอืม
มันก็กินชามพลาสติกก็ได้กินชามเมลามีนก็ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมจริงๆนะคืองาน art เนี่ยมันเป็นงานที่จริงๆแล้ว มันเป็นงานที่ต้องใช้เงิน
ค่ะ
เพราะว่ามันสวยจริงแต่ขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่างานแบบเนี้ยถ้ามันไม่มีเงินหล่อเลี้ยงเนี่ยไปไม่ได้ทีนี้กลับมาถามงานของพี่แก้ว คนงานมีเยอะไหมเมื่อกี้ผมแอบเห็นอยู่ประมาณก็ไม่เยอะนะไม่มากเองนะ
ในอดีตเลยจริงๆเนี่ย300
ในอดีต300ปัจจุบัน
<laughs> ตอนนี้เหลือ20
โอ้โห ในอดีตนี่คือ30ปีที่แล้ว
เราเปิดที่นี่ปี31เรียนจบใช่ไหมคะ
31 ก็ 35 ปี
ก็คนงานก็ค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามออเดอร์ที่มันเยอะแล้วลูกค้าก็บอกว่าเพิ่มคนงานเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อเพราะออเดอร์มันเยอะมาก
ใช่ก็ต้องทำตามให้ทันแต่มันก็หมดยุคทองยุคนั้นไปแล้วนะคะ
อ๋อฮะ
ประมาณแต่ว่าพี่ไม่ได้เคย lay off นะ
ครับครับ
คือตอนนั้นซอยวัชรพลมันรุ่งมันเจริญเนาะเขาเด็กผู้ชายก็มักจะออกไปแล้วก็คนที่เป็นคนต่างจังหวัดที่เขามีเรื่อง
อ๋อครับ
ค่าเช่าค่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่ไม่ได้แต่ว่า
อืม ครับครับ
ตอนนี้คนที่อยู่กับพี่คือคนที่อยู่บ้านแถวนี้เป็น
อ๋อเป็นละแวกคนแถวนี้เลยอย่างน้อยๆก็มีบ้านพักอยู่แถวนี้
คนพื้นที่ใช่เขาก็ ใช่ไม่ต้องเสียค่าเช่าขี่
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์มาจักรยานมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่คืออยู่กันจนรู้แล้วไม่ไปไหนแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนนั้นนะ 300คนนะ
นี่
หากินง่ายกว่าตอนนี้ที่มี20คนอยู่นะ
อ๋อ
<laughs> แต่ก่อนคู่แข่งมันยังน้อยไง
อ๋อ
นี่โอ้ยจีนบูมนี่คือแบบหมดกัน
อ๋อ อ๋อใช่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 เข้าใจคนที่มาทำงานให้กับเราเนี่ยเราต้องสอนเขาก่อนไหมครับหรือว่าเขามี
ค่ะ
skill มาเลยมีความสามารถมาเลย
คือตอนที่แรกๆเนี่ยเรามีเด็กเพาะช่างมีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะมีคนเรียน
โอเค
art ศิลปากรก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็จะเป็นคนฝึก
โอเค ครับ ครับ
ค่ะจนเขาก็จากคนที่แบบจบป .6 อ่ะ
อืม
เขาก็กลายเป็นแบบเหมือนช่างโอท็อปอ่ะใช่ใช่ใช่
ทำเอง เออใช่ไหม ก็เป็นแบบเป็น master ไปเลย
ตอนนี้ทุกวันนี้เป็นมือหนึ่งอ่ะเป็นคนปั้นต้นแบบอ่ะ
เออจากที่ไม่ได้เรียนมาเลยมาจากแค่ลูกมือ
ใช่ถูกต้องมัน skill ล้วนๆนะคะ
ใช่ไหมจากการฝึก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 โอเค
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบต้องชอบเพราะว่าคนที่มาฝึกงานเนี่ยถ้าไม่ชอบอ่ะไม่กี่วันก็ไป
อ่า อ๋อ
คนที่อยู่นานนี่คือแบบเขาทำแล้วเขาชอบ
อืม
แล้วพี่ไม่เคยกดขี่ค่าแรง
ครับครับ
พี่ถือว่าเขาเป็น artist คนหนึ่งเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็เวลาให้ค่าแรงเนี่ยให้อย่างที่เขาขอ
อ่า
นึกออกไหมคะแล้วเราไปบวกกำไรเอาเองเราไม่เคยบอกว่าเธอต้องทำอันนี้เท่านี้บาทไม่เคยอยากได้กี่บาทบอกถึงได้จน
อ๋อ อืม เออน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจคือผมเข้าใจหนึ่งมันดึงคนได้แน่นอนฮะแต่ว่ามันต้องจนแน่เพราะว่าเวลาสมมติอย่าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็น handicraft ทั้งหลายคนที่แบบเป็นคนที่เป็นช่างเป็น craftsman ทั้งหลายเนี่ยเขาเรียกร้องเนี่ยสมมติเขาเรียกร้องมาเท่านี้เท่านี้
ค่ะ
ปกตินะคนมักจะเรียกร้องเยอะแล้วก็บางทีก็เทียบกับฝีมือตัวเองก็
ค่ะ
แล้วพี่แก้วใช้วิธี manage ยังไง
พวกนี้เขาพี่จะบอกว่าไงดีอะพอมันไม่ได้เรียนเยอะนะมันก็จะเพียวมันก็จะมีความใสๆเนาะนึกออกปะเวลาเขาเรียกร้องเขาไม่เคยเรียกร้องเยอะถูกเขาก็จะเอาเท่าที่เขา
อ๋อไม่ ซิกแซกอะไรมากเออ
happy แล้วก็ถ้าเวอร์วังไปพี่จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องกินข้าวหม้อเดียวกันนะ
โอเค อืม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 
ต้องอยู่รอดนะต้องอยู่ด้วยกันได้นะบวกคิดมาแพงมากพี่ขายไม่ออก เพราะฉะนั้นก็ได้ออเดอร์น้อยก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เราออกแบบไป
ก็ไปไม่รอด อืมอืม
คือบางอย่างที่เราออกแบบเนี่ยถ้าเราขายได้ 6-7 ปีเนี่ยคือมันคุ้มมากเลยถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่า
อืม ครับ ครับครับครับ
you คิดมาแพงแล้วมันขายได้แบบล็อตเดียวจบเงี้ย
แล้วจบก็คือจบเลย
ก็จบใช่
ทีนี้อ่ะกลับมาถามเรื่องของคู่แข่ง
พวกที่จะเป็น craft จะเป็นทางเอเชียก็เป็นเวียดนามอินโดอะไรเงี้ยฮะจีนพวกนี้เขาก็มีฝีมือนะคะ
อ๋อ โอเคโอเค อ่าฮะ
มีฝีมือ
อ่าฮะแต่เอกลักษณ์มันก็จะต่างกันไปต่างกัน
ดีทีเดียวแหละ ใช่แล้วแถม บางที่เขาก็ค่าแรงถูกกว่าเราแล้วก็วัตถุดิบก็ถูกกว่าเราจีนนี่คือแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าบางทีอินโดมาเลเนี่ยใกล้ๆกันอินโดเวียดนามอะไรเงี้ยฮะแต่บางทีเขาก็เหมือนกับค่าแรงจะถูกกว่าเรา
อ่าแน่นอน แน่นอนแน่นอน ใช่ ครับ ครับอืม ใช่ใช่
วัตถุดิบเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ค่าแรงเนี่ยสำคัญพอมันเป็นงาน
ใช่
craft นะคะความแพงมันอยู่ที่เนี่ยแหละค่าฝีมือค่าแรงนี่แหละค่ะค่ะ
ใช่ อืม อืม
อือฮึ
วัตถุดิบหายากหายากกว่าเดิมขึ้นมากไหมฮะ
หายากขึ้นไหมวัตถุดิบเนี่ยพี่มีทั้งดินที่สั่งเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะมีจากไต้หวันอะไรอย่างนี้ก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าดินที่ใช้ในไทย
อ๋อ ครับ
ดินที่ใช้ในไทยเนี่ยก็มันเป็นโรงงาน Compound Clay เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่เอาดินมาล้างเอาดินมาทำความสะอาดแล้วก็มาอัดใส่ถุงขายใช่ไหมคะเขาเป็นเจ้าใหญ่เจ้าดังในไทยเนาะ
ครับ อืม อืมฮึ
แล้วก็พี่นะอุตส่าห์คิดว่าเราเนี่ยทำเซรามิกเราไม่ได้ทำพลาสติกทำอะไรคิดว่ามันจะช่วยลดโลกร้อนปรากฏว่า ทุกวันนี้บางทีเราสั่งดินเขาบอกว่าดินหมดพี่รอหน่อยนะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดินหมดนี่มันเป็นเพราะเราเนาะเป็นพวกโรงงานเซรามิกเนาะเพราะเขาต้องไปขุดดินจากแหล่งดินธรรมชาติไงฮะนั่นน่ะแล้วดินหมดรอหน่อยอะไรเงี้ยพี่ก็บอกไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้วที่มันจะแบบไม่ทำลายธรรมชาติเนาะ
อืม อ๋อฮะอ๋อฮะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม อืมงานอาร์ตในแง่มุมอื่นๆที่มันมีส่วนช่วยสังคมโดยภาพรวมในมุมมองพี่แก้ว
อือฮึอือฮึ
มีอะไรไหมครับ
คือนอกจากทำมาหากินเลี้ยงตัวแล้วเนี่ยมาถึงวันหนึ่งเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่า เราจะต้องตอบแทนประเทศชาติเนาะที่สำคัญพี่กลุ่มพี่เนี่ยตัวพี่เองเนี่ยพี่รักหมารักแมวมาตั้งแต่เด็ก
อืม อื
พี่ช่วยหมาแมวช่วยสัตว์เมืองก่อน
ม อ่าพวกสัตว์จรจัดในเมืองทั้งหลาย
ช่วยสัตว์เมืองก่อน ใช่เก็บมาเองอะไรก็แล้วแต่ใครเขาทำมูลนิธิอะไรก็ช่วยบริจาคจนวันหนึ่งพอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราช่วยสัตว์เมืองเนี่ยมันก็ระดับหนึ่งแล้วเนาะเราก็ยังช่วยอยู่ไม่ใช่เลิกช่วยนะคะแต่ว่า
อืม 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 อืม
พี่ก็ไปงานคุณสืบที่ BACC
อ๋อครับผม
ใช่ไหมฮะที่หอศิลป์กทม
ครับ
ก็ไปเห็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง ก็ ไปเจอ อาจารย์พิไลที่เป็นคุณแม่นกเงือกอะ
อืมครับผมครับครับ
นั่นน่ะ พี่เริ่มตรงนี้จากที่ช่วยนกเงือก ไปคุยกับลูกน้องของทีมของอาจารย์พิไลไปแล้วไปเจอพอดี
อ๋อ ครับ
ก็ รู้สึกว่าตรงคุณสืบเนี่ยห้วยขาแข้งเนี่ยเขาก็มีองค์กรเป็นองค์กรใหญ่มีคนช่วยเหลือเยอะแล้วแต่นกเงือกยังเล็กๆอยู่
อืม ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วพี่ก็ไปถาม ไปศึกษาว่านกเงือกมันสำคัญมากเลยสำคัญมากมันปลูกป่าเก่งกว่าคน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มากๆพี่ก็พอไปอยู่ในหมู่เขาอะพี่ก็ไปนราธิวาสไปอะไรมาด้วยนะแล้วก็ได้รู้จากเขาว่า
อืม
มันมีเขาติดไอ้อะไรนะคะไอ้ที่มันติดตาม
GPS อะไรประมาณเนี้ยนะที่มันสามารถจะรู้ว่าไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแบบไหน
ประมาณนั้น ใช่ติดให้เขาเขาเป็นนกเงือกที่อยู่ห้วยขาแข้ง
อ่าฮะ
และไอ้ตัว GPS เนี่ยมันไปถึงบูโดนราธิวาสมันืบินเป็นนกแอร์เลยพี่รู้สึกว่ามันก็คงอึไปทั่วเนาะเวลามันกิน
อ ม ครับครับ อ่า
แล้วเนื่องจากปากมันใหญ่ใช่ไหมมันก็กินไม้เล็กผลไม้เล็กผลไม้ใหญ่เพราะฉะนั้นเวลามันอึเนี่ยมันได้เหล่าพันไม้สารพัดพันเราก็รู้สึกว่าแล้วเขาไม่มีโพรงจะออกลูกเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันโดนตัด
ใช่ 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 สารพัดอืมอืม อ๋อ ใช่มันเหลือแล้วอืมเหลือน้อยน้อยน้อย
ใช่เราก็เลยต้องไปช่วยกันรวบรวมเงินช่วยอาจารย์พิไล สร้างโพรงเทียม
โอเค
เพื่อให้เขาออกลูกได้
ครับครับ
อันนี้คืออันดับแรกที่ทำ
ครับอืม
พอมาพัวพันกับอาจารย์พิไลกับ นกเงือกก็มาเจอกลุ่มห้วยขาแข้งเลยก็ไปรู้จักกับพี่ที่อยู่อุทัยร้านหนังสือบุ๊กโทเปียแกก็อยู่อุทัยมันก็คือห้วยขาแข้งใช่ไหมคะ
ครับ อืม ใช่
เวลาแกมีกิจกรรมอะไรแกก็เริ่มชวนพี่พี่ก็เริ่มชวนเพื่อน
ครับ ครับ อ่าฮะ
นะคะมันก็เลย
ครับ
ทุกวันมันก็เลยยาวมาจนตอนนี้
อืมสุดท้ายครับ งานศิลป์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกมันก็เป็นงานที่กินไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันช่วยในแง่ของ
จิตใจ
จิตใจช่วยในแง่สังคมช่วยในแง่เวลามนุษย์เนี่ยบางทีมันมีความเครียดหรือว่ามีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่งานอาร์ตมันช่วยไม่ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาเรียนอันเนี้ยเขาบอกอะไรเรื่องนี้เราบ้างครับ
กำลังจะบอกว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของโรงงานน่ะเรา มีศิลปะอยู่ตั้งแต่เราเรียนนะคะแต่ว่าความเครียดมันมีคู่กันมาเพราะเราเป็นผู้เราต้องหาเงินใช่ไหมคะ
อืมอืม อืมใช่ใช่
แต่เราเอามองในแง่ของใจคนอื่นดีกว่าใจของคนที่มาเรียนเนาะ
อืม ครับ
ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องจะต้องเลี้ยงปากหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนมากมายเนี่ย เวลาเขามีปัญหาจากชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวิธีการระบายออกมันไม่เหมือนกันบางคนก็ออกกำลังถูกไหมเอาเหงื่อออกอะไรเงี้ยแต่บางคนก็มาใช้สมาธิตรงเนี้ย
ครับ อืม ใช่ ใช่ อืม
และช่วงที่ทำงานตรงนี้ถ้าเรา concentrate จริงมันจะลืมเรื่องทุกข์และอย่างที่ดีคือบางทีพ่อแม่พาลูกมาเขาบอกเขาดีใจมากเลยที่ลูกเขาได้วางมือจากมือถือ
อ่า อ่า
แล้วถ้าบางคนนะแบบว่า คือถ้าเด็กไม่อยากเรียนพี่ก็จะบอกพ่อแม่เขาว่าไม่ต้องพามาอีกก็ได้ถ้ามันไม่ใช่ทางเขาอย่าไปฝืนเขาแต่บางคนเนี่ยเราเห็นเลยว่าเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองคือมาเรียน10
อ่ามันไปฝืนเขาใช่ไหมอืม อืม
โมงกับ 4 โมงเย็นได้เพราะเด็กบางคนเนี่ย3
ครับ
ชั่วโมง1 ชั่วโมงก็เริ่มทุรนทุรายแล้วยุกยุกยิกแล้วจะเอาเล่นเกมแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคนที่ชอบเราก็เห็นเลยเขาอยู่ยาว
ยึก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 ยักเออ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  อื
แล้วเราก็จะ
ม
happy ว่าเขามาถูกทางอย่างเงี้ยจะน่าสอนกว่าคนที่ไม่อยากเรียนค่ะ
ครับครับ อืมอืม อืมคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้คุยกับพี่แก้วในช่วงที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องสัพเพเหระนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอาชีพเรื่องอาร์ตเอิร์ธเรื่องของการแก้ปัญหาของเด็กบางคนที่สมาธิอาจจะดูไม่ดีแต่สุดท้ายก็ใช้งานอาร์ตเข้ามาแก้ได้หรือว่าเรื่องของการ เวลาเรามีความวิตกทุกข์ร้อนอะไรก็ตามในงานอาร์ตช่วยได้เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาสนทนากับพี่แก้วต่อนะครับ งานอาร์ตกับการแซ่ซ้องชาติไทย มันไปกันด้วยยังไงครับ
แซ่ซ้องนี่คือมัน <coughs> มาจากเพลงช่วงนั้นใช่ไหมคะที่ดังๆที่มันมีกระแสใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ พี่น้องจงแซ่ซ้องชาติไทยเนี่ยนะครับ
และอาจารย์โรจน์นะคะไพโรจน์ธีรประภาที่เป็น
อ่า โอเค ที่
ได้รับรางวัลใช่ใช่ค่ะรางวัลเลขศิลป์ของศิลปธรใช่ไหมคะเขาก็ลง
เดอะสยามรวยเลยเนี่ยนะฮะ อ่า
Facebook เป็นเพื่อนกันเราก็เห็นว่าโรจน์ทำคำว่าเขียนฟอนต์คำว่าแซ่ซองพี่น้องแซ่ซองชาติไทย
ครับ อืม
พี่กับครูปูก็บอกว่าเฮ้ยเอามาทำเสื้อขายกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าพอพี่แค่ลงไปใน
อ่า
Facebook พี่นะยังไม่ได้บอกจะเป็นเสื้อนะ
ครับ
ทุกคนก็บอกว่าทำเสื้อขายทำเสื้อขายจะใส่อยากจะแซ่ซองใช่ไหมคะอยากจะแซ่ซองอยากแสดงความ
อืม
จงรักภักดีอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นทางของเราอยู่แล้วนะ
อืมอืม อืมอ่าฮะ
ปรากฏว่าโอ้โหมันก็แบบหลั่งไหลเข้ามาเราก็รู้สึกว่าโหเรานี่คือแบบเฮ้ยเรามีพลังเงียบอะ
อ่าฮะ อืม
มันเป็นเรื่องดีมากเลยอะใช่ไหมคะ
อืม อืมอืมอืม
นั่นแหละแล้วก็เริ่มจากแซ่ซองแล้วเราก็เลยคิดว่าในเมื่อเรามีกลุ่มคนเราไม่อยากจะเรียกว่าลูกค้าค่ะมันกลายเป็นเพื่อน
อืมอืมอืม ครับ
กลายเป็นคนที่มีหัวใจเดียวกันเนาะ
ครับ
คือขายของจนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะนั่นนะแล้วก็พอเราจบแซ่ซองใช่ไหมคะก็จะมีคนมาถาม
อ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวจะวันที่ 13ตุลาแล้วเดี๋ยวจะมีเสื้อไหมพี่ทำอะไรอีก
อ่าฮะ เนี่ยอ่ะพี่แก้วพูดถึง13ตุลาแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันนะมีอะไรของ13ตุลาปีนี้บ้างไหมฮะ
ใช่ คิดไว้ว่าจะทำเสื้อเลข9นี่แหละค่ะแต่ว่าดีไซน์ก็เดี๋ยวต้องค่อยว่ากัน
อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่จริงๆถามว่าทำไมเป็นเสื้ออ่ะถามพี่แก้วว่าทำไมเป็นเสื้อเพราะว่าหนึ่งมันใส่ไปไหนมาไหนได้ใช่ไหม
เสื้อมันได้โชว์ถูกแก้วกาแฟวางอยู่ที่โต๊ะใช่ไหมคะเสื้อนี่มันคือมันแซ่ซ้องเลยอ่ะ
เออมันใครจะมา หมวกเมิกหมวกเรื่องพอไหวนะหมวกยังพอไหวใช่ไหม
ใช่อะไรที่มันได้โชว์ออกนอกบ้านมาได้แซ่ซ้องทั้งนั้น
เออมันเป็นการประกาศไปด้วยในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะผมถามพี่แก้วสมัยตอนเป็นนักศึกษาอยู่ที่ศิลปากรอะไรประมาณเนี้ย เราก็ไม่ได้รู้สึกแบบ จะต้องแซ่ซ้องชาติไทยอะไรเยอะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ชาติไทยก็คือชาติไทยนะแต่หลังๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาจนทำให้เอาง่ายๆงานอาร์ต
ใช่ ค่ะ พี่ว่าบ้านเมืองมันแตกแยก
อ่า
ถูกไหมฮะ
ความคิดของคนในบ้านเมืองอืม
ใช่ใช่ซึ่งเราไม่ happy เลยเราเป็นคนรุ่นเก่าที่เราไม่ happy เลยที่แบบว่า
อืม
เฮ้ยทำไมแบบคนรุ่นหลังไม่เห็นความสำคัญ ของรากของตัวเองแต่ว่า
อืม อืม
ทำเท่าที่ทำได้ค่ะไม่รู้ผลมันจะออกมาไงนะแต่รู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างนึงอะ
อืมอืมก็คือมันมีพูดง่ายๆคือมันมีบางอย่างที่ทำให้เราคิดว่าเราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
มันก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผลจะออกมายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถูกต้องเราเชื่อว่าเราทำสิ่งดีๆค่ะมันจะออกมาผลเสียไม่น่ามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลใช่ว่าผลดีมันจะมากจะน้อยมันก็แล้วแต่
ใช่ไหม อืมเพราะเราไม่ได้คิดร้ายอืมอืม อืม
เศรษฐกิจด้วยนะจะว่าไปคนมีกำลังซื้อไหมอะไรเงี้ย
ครับครับใช่ใช่ ใช่อ่ะพี่แก้วเนี่ยเป็นกลุ่มที่มาจากพวกงานอาร์ตโดยตรงเพราะว่าโอเคก็เรียนมาจาก พูดง่ายๆคือจบมัณฑนศิลป์ที่ศิลปากรนะฮะ
ศิลปากรค่ะใช่ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยตอนสมัยที่เป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย การเมืองในยุคพี่แก้ว พวกเด็ก art บางคนก็บอกก็
ไม่สน
การเมืองก็การเมืองเออฉันก็ไม่เคยยุ่งอะไรมากมายนะ
ไม่สนไม่สน
เออแล้วหลังๆเนี่ยบางทีผมมาเห็นนะงาน art เนี่ยมันเซิร์ฟการเมืองเยอะเลยนะคำว่าเซิร์ฟการเมืองคือหมายถึงว่าโอเคผมไม่พูดอะมันเซิร์ฟทุกฝั่งอะฝั่งไหนก็ว่ากันไปแต่ว่าจะ art ดูเป็น art หรือดูไม่เป็น art นี่แล้วแต่ไม่ว่ากันนะแต่ว่าผมดูต่างประเทศเนี่ยงาน art เนี่ยเวลามันมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองอะอุ้ยมันเป็นเรื่องเท่มากเลยนะไม่ว่าจะเป็นรูปเริบไม่ว่าจะเป็นกระบวนการต่างๆแล้วงาน
ค่ะ
art อื่นๆนะฮะที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ที่มันมา concern เกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ยครับ
คืออย่างพี่ก็มีรุ่นน้องชื่ออาจารย์ป๊อปตอนนี้ก็เป็นคณบดีอาจารย์ป๊อปนี่ทำงาน art เกี่ยวกับการเมืองนะคะ
อ๋อ
เวลา แสดงงานเนี่ย
อ่าฮะ
งานเขาจะเป็นแนวนั้นแล้วก็มีชลิตนาควรรณอีกคนนึง
อืม อืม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 
อะไรอย่างเงี้ยคือจะมีบางคนที่แบบว่าเน้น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 ขึ้นมาแต่พี่ถามว่ามันก็กลายเป็นคนกลุ่มเล็กกลุ่มเล็กนึกออกไหมคะแบบว่าคนจะไม่ค่อยกล้าแสดงออกไม่ค่อยกล้าว่าจะอยู่ข้างไหนไม่ค่อยกล้า
ครับ เข้าใจ เออผมถามนี่อ่ะพี่แก้วพูดตรงนี้มา มีคนบอกว่างาน art จะมายุ่งกับการเมือง
อือฮึ
ซึ่งไม่รู้ผมเรียนรัฐศาสตร์ผมไม่เกี่ยวอะผมว่าไอ้พวกงาน art มันยุ่งกับการเมืองมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยไหนไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมไม่ว่าจะเป็น
พี่ว่า ถูก art มันอยู่ในทุกแขนงทุกสาขา
ใช่ไหมใช่ไหม
หนังสือก็เป็น art ใช่ไหมคะศิลปะคือแบบดนตรี
อ่าใช่ไหม อ่า
อะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างอาหารมันก็ยังต้องมี
ใช่
art เข้าไปเลยทำไมจะแยกทำไม
ใช่ ใช่ไหมทีเนี้ยคนทำงาน
ใช่
art โดยตรงอ่ะ
ค่ะ
มัน art มันขีดเส้นแบ่งไว้เหรอครับมันไม่น่าจะแบ่งใช่ไหมพี่
พี่ คนอื่นไม่รู้พี่ไม่แบ่งพวกพี่ไม่แบ่งพี่แบบว่าอะไรที่มันสามารถ
อ่า
blend กันได้แล้วมันได้ประโยชน์เราก็ทำ
อ่าฮะ
ยิ่งสำหรับยิ่งกับประเทศชาติเนี้ยถ้ามัน blend กันได้แล้วมันได้ประโยชน์อย่างเสื้อเนี่ยมันได้แซ่ซองมันทำให้พี่ส่งเสื้อเนี่ยนะยะลาอะไรนาที่ว่าปัตตานีอะไรสั่งนะฮะนึกออกไหม
อืม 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 อืมครับครับเข้าใจครับ
นั่นแหละเราได้รู้สึกว่า นี่แหละสิ่งที่เราทำอ่ะมันไปไกลนะมันแผ่ออกไปจริงๆอย่างที่เราอยากให้มันเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม
ถึงแม้คือพวกนั้นนะเขาจะไปแสดงออกอะไรได้ถึงความรักชาติใช่ไหมคะ
ครับครับ
ก็เนี่ยแหละก็เห็นอย่างเงี้ยใส่เสื้อก็รู้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่
ว่ารักชาติว่าคุณรักชาติคุณมีรากเหง้าคุณรักประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมทีนี้ถามพี่แก้วในอนาคตตรงนี้นะครับซึ่งโอเค อ่ะอีกไม่กี่วันเนี่ยแน่นอน13เมื่อกี้พูดไปแล้วกำลังคิด
ค่ะ
ก็จะมีวันที่5ธันวาซึ่งคือวันเหล่านี้เป็นวันที่คนไทยจำนวนไม่ใช่น้อยยังระลึกอยู่หรือแม้กระทั่งผมกลับไปอย่างนี้พี่หลังจากคนไทยได้มองถึงสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยบางคนก็มองลึกกลับไปจนถึงรัชกาลที่1รัชกาลที่2รัชกาลที่3
ค่ะ ระลึกถึงใช่ ค่ะ
พระปิยมหาราชอะไรประมาณนี้หรือว่าสมเด็จรัชกาลที่6 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6อะไรประมาณนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งแต่ละพระองค์
โดยเฉพาะรัชกาลที่7เนาะ <laughs> ตอนนี้
อะไรประมาณนี้ ที่ผมถามว่าจริงๆงาน
อือฮะ
art เนี่ยผมเชื่อว่าเวลามองไปแล้วเนี่ยก็คงมองสิ่งเหล่านี้เป็นแบบ step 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 ไปไหมครับ
ค่ะค่ะก็มองค่ะมองเพราะว่า
อืม อืม
พอเรา จะทำอะไรโอเคตอนนี้ก็คือเรียกว่าทำขายอะเนาะ มันก็ต้องมีจุด
ใช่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 
มีเป้าใช่ไหมคะของแต่ละ timing ว่าเราจะหรือว่าบางทีก็เหตุการณ์ในปัจจุบันณเวลานั้นมันทำให้เราได้งานก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช่ใช่ อืม อื มอืมอืมอืม
อย่างตอนนี้คือจะเป็นเลข9ก็เรามันก็อยู่ในหัวแล้วว่าเดี๋ยวใกล้จะต้องทำแล้วนะอะไรเพราะว่าต้องมีคนมาถามหาแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่เราเรียน
อืม อืม
art อ่ะอย่างอาจารย์โรจน์เนี่ยเขาเก่งเรื่องฟอนต์ใช่ไหมพอได้รางวัลอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ตรงนี้มันคือ มันคือประโยชน์ที่เสน่ห์ที่จะเอางานอาร์ตมาใส่ในเรื่องที่จะเชิดชูเหล่านี้เพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบเป็นเลขเก้าไทย
เสน่ห์ไหม อืม ครับ
สีทองสีธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเฮ้ยเราก็ลองนึกซิว่ามันทำอะไรได้ลึกซึ้งไปกว่านั้นได้ออกใช่
อืมอืม แล้วมันดูเป็นสากล ใช่ไหม
แล้วก็คือเอาการออกแบบมาใช้อะค่ะ
ครับครับผมอืม
นั่นแหละเพราะเราก็เรียน ตรงมาเลยเราเรียนนิเทศศิลป์
อ
ก็คือมันก็ได้ใช้การออกแบบนี่แหละค่ะที่แบบ
ืมอืม อืมอืม
แล้วคือบางคนก็อาจจะ เห็นแต่เสื้อที่มันดูเขาเรียกอะไรเป็นแบบยูนิฟอร์มเกินไปแบบ
อืมใช่มันดูเป็นทางการมากเออ
จริงจัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดูจนแบบไม่กล้าใส่ในโอกาสอื่น
ใช่ใช่เราก็ลองมาเอ้ยทำอะไรที่มัน
ใช่ไหมฮะอืม
soft ที่อย่างเช่นอ่ะตัวมีอยู่ตัวหนึ่งมันจะเป็นเพลงเหมือนกันที่ว่า
อ่า
อะไรนะคะรักเมืองไทยชูชาติไทยอะไรเงี้ยใช่อย่างเงี้ยเราก็เอาคำในเพลงมาใช้แล้วมันก็ได้
รักเมืองไทยชูชาติไทยโอเคอ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
meaning ได้ความหมาย
อืม
น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าจริงๆเสื้อเหล่านี้มันไม่ควรจะใส่ครั้งเดียวในโอกาสนั้นแล้วเลิกไปเลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
มันควรจะใส่ได้ทุกโอกาสที่คิดว่าใส่ได้
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นการ
ใช่
กระตุ้นเตือนย้ำใช่ไหมครับผมอืมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ มันจะแบบว่าremind เราได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้
อืม
timing นี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้จริงนะเสื้อที่พี่ทำขายพี่ก็จะจำได้ว่า
อืม ครับผม อืม
แซ่ซ้องมันเดือนมันประมาณช่วงไหนใช่ไหมทำเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้อะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างพี่โรจน์เคยทำคำว่าประเทศกูดี
อืมอืม ครับผม อ่าใช่ใช่
ก่อนแซ่ซ้องเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันตอนนั้นมันแบบว่าเหมือนกับแบบว่า
ใช่ใช่ อ่า
คนมันไปมองเห็นฝรั่งดีอ่ะ
อ่า
แล้วทำประเทศกูดีโอ้โหแบบมันโดนใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างนั้นนะคะใช่ใช่นะฮะค่ะ
ใช่ มันตรงใจมากใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับผมครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมชวนพี่แก้วคุยนะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นการผสมปนเปเรื่องของงานอาร์ตเรื่องของสังคมเรื่องของปัญหาสังคมเรื่องของหลายๆอย่างซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เรื่องของงานอาร์ตเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็อย่างที่ถ้าผมจะสรุปสั้นๆก่อนจะจากกันวันนี้นะครับก็คืองานอาร์ตมันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับคนทุกคน ทุกสถานการณ์ทุกสภาวะการณ์แล้วงานอาร์ตเนี่ย มันเป็นงานที่ดูเหมือน ไม่อิ่มท้องนะครับแต่มันอิ่มใจและขณะเดียวกันถ้ามันทำแล้วมันตรงประเด็นเนี่ยนะครับ มันช่วยในเชิงเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับในการสร้างงานในการสร้างอาชีพแล้วก็ที่สำคัญคือสร้างความภูมิใจให้กับคนไทยหรือว่าคนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยได้นะครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยต้องขอบคุณพี่แก้วครับขอบคุณอย่างสูงครับที่ให้เกียรติรายการ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับก็เน้นอย่างเดียวนะครับเราต้องการจะให้เกิดความมั่นคงความผาสุกความร่มรื่นความราบรื่นในบ้านเมืองของเรานะครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ต้องลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสัปดาห์หน้าจะพาคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่ดีเป็นประโยชน์กับสังคมของเราครับวันนี้สวัสดีครับ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
มาถึงช่วง Society นะคะ แวดวงสังคมจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน วันที่ 30 สิงหาคม 2566 ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โดยศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ เสถียรไทย รองประธานกรรมการที่ปรึกษา และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำคณะกรรมการ ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่มูลนิธิ ร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ มูลนิธิจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เป็นประจำต่อเนื่องทุกเดือน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 พระพรหมวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์รวม 10 รูป เจริญพระพุทธมนต์ พร้อมทั้งนำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมกันเจริญจิตตภาวนา ขอให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ องค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพมูลนิธิ ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว มาถึงช่วงสุดท้ายของ LIFE VARIETY แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ